น้องเกียวบอกโอเคกับเมียไหมเมียเอาไหมเอาเดี๋ยว
ไม่อยู่ Narag
แน่นะอะจะเอาไหน
เออแต่ไม่สบายเลย
เมียพอแล้วค่ะเมียได้ตั้งตั้งหลายอันแล้วอันนี้ของพี่
หัวแตกเหรอ ไหนตาดูดิ หัวแตกอีกแล้ว โอ้
ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่เข้ามาได้ด้วยเข้ามาได้ด้วยเข้ามาได้แม็กออกไม่ได้ เข้าตำรวจแล้วแม็กที่ออกเข้าไปฮารี่จับน้องเกลไม่ได้ละน้องเกลมีเมีย
รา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 
พี่คิวสติกเกอร์ของฮารี่
อืม โอ้โห
ไปซื้อกระเป๋ากับป๊าป๊าได้แล้วกระเป๋านักเรียนแล้ว
โอ้โห
พอขึ้นปหนึ่งเป็นรุ่นพี่ต้องใช้เปลี่ยนกระเป๋า
อืม
แต่ใช้กระเป๋าตุ๊กตาตุ๊กไม่ได้ละ
ทำอะไรได้วะ
ใครแกล้งใครแกล้งอีคิวเนี่ย ใครแกล้งอีคิวไหนยกมือนี้ใครแกล้งอีคิว โอ้ย
มี
เนี่ยโบ
โหเต็มหน้าเต็มตาเลยแปะรถแปะรถ
พี่คิวแกะสติกเกอร์ฮารี่ก่อน
โบไหม
แปะเลยแปะพี่อุ่นเลยแปะพี่อุ่นเลย
อย่าอย่า
แปะพี่อุ่นเลย อืมแปะพี่อุ่นเลย
แปะไปเถอะ
อืม อืมแปะพี่อุ่นเลยลูกเนี่ยไม่ยอมแปะพี่อุ่นแปะพี่อุ่นเลย
เดี๋ยวแปะรูตูนลุงตูนอะ
แปะลูกตูนลงตรงด้วยโอ้ใจหน้าอย่างคุณเชียงอ่าเร็วแปะพี่ขวัญเร็วเอาพี่ขวัญแปะแปะพี่ขวัญ
โยน โอ้ย
อุ้ยพี่รัก
ไปเร็วไม่ลุงตูนไปซื้อลูกบอลมันแปะจริงๆด้วยเว้ยไปดูที่ DAY แล้ว DAY มันมันร้อยร้อยห้าสิบบาท DAY
ใช่หนูไปหนู
ไปมาเมื่อไหร่เมื่อกี้ด้วยคุณเจนนี่พาไปเหรอ
ไหนลูก
ไม่ใช่
อืม ติดตรงนี้เหรอ ติดตรงไหน
ไอ้ขวาน
อืม
กระเป๋ากันกระเป๋า
ใครแค่แค่แค่สวย หมายถึงว่าปุ่มนกเกียวเมียขอโทษอ่ะนกเกียวจะรักไหม
ไปไป
เมียขอโทษค่ะจะรักไหมต้องเล่นอะไรนะ
เออ เออ ไป
ต้องเล่น
มามาไปกินไก่แล้ว chicken chicken เข้ามา
โฟอีลาน้องเกียวได้สองคะแนน พี่ขวัญได้สี่คะแนน
กินข้าวเสร็จแล้วทีนี้ระบายสีได้ถ้าอยากระบายสีก่อนอาบน้ำเพราะว่ามือจะได้เลอะ
No, you grab it other people.
รถแก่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 เหรอ
แกก็น่าจะมีทุกอย่างจาน
Okay, let me change the control.
นี่นี่เดียวหนูบอกนะนะนะนี่เราบอกได้เลยนี่แค่นี่เดียวเรา
Yeah, you can set the
ไม่ระบายสีเหรอ?